ใคร
ก็คือตัวเล็กๆเนี่ยเป็นถ้าเป็นตัวผู้ ก็จะเอาไปทำเป็นวัวลานแล้วก็วิ่งการงานในงานประเพณี
ครับครับ ครับครับใช่ครับ
ที่จะบอกว่างานประเพณีของชาวเพชรบุรีเป็นประเพณีดั้งเดิมของโบราณเราเนี่ย
อ่า ใช่ครับ
ว่าเป็นวัวลานก็คือไอ้พวกลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยนะ
ครับ
ไปต้องเป็นวัวไทยพันธุ์ไทยแท้ๆ
ครับพันธุ์ไทย แต่ว่ามันต้องให้ย้ายฟนี่นะ มันดูแล้วมันก็เล้าๆพันโก้วัวนั่นแหละครับเอาไป
ตัวดำๆนู่นนะพ่อพันธุ์
ครับ ครับ
เรามองเห็นอยู่ตรงนี้เป็น วัวฝูงใหญ่เลยนะเป็นร้อยตัวเลยที่เลี้ยงกันอยู่ในทุ่งหญ้าตรงนี้ นะมีคนเลี้ยงวัวเราก็มาเจอ เราก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่มีภาพที่สวยงามเป็นวัวพันธุ์ไทยแท้นะเพราะว่าดูจากรูปร่างลักษณะแล้วเนี่ยก็คือเป็นวัวแท้เลยวัวพันธุ์ไทยแท้ๆนี่แหละนะ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็จะแตกต่างอยู่พอสมควรกับลูกวัวพันธุ์ผสม ที่เราเห็นกันทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นวัวนมวัวเนื้อ วัวไทยนี่เลี้ยงกันอยู่ในท้องทุ่งในหลายๆภาคส่วนของประเทศไทยเราเอง นะเราก็จะเห็นแต่ทุกวันนี้น่าจะเหลือน้อยลงในแต่ละส่วนแต่ละจุดแล้วล่ะ มันก็จะเป็นการเลี้ยงพวกวัวลูกพันธุ์ผสมซะมากกว่าแล้วก็ไม่ค่อยเห็นปล่อยตามทุ่งแบบนี้ นะในสมัยก่อนนี่เราจะเห็นเยอะมากเลยที่เป็นวัวไทย ไทยแท้ๆนี่เลี้ยงอยู่ในทุ่งนาตามไร่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่จะไม่ค่อยเห็นเป็นฝูงเยอะขนาดนี้นะนอกจากบางส่วนของประเทศไทย แต่ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนกับที่ได้ยินคร่าวๆมาก็คือว่าเป็นการเลี้ยงในลักษณะของการเลี้ยงเพื่อไปทำเป็นวัวลานบ้างแล้วก็ขาย น่าจะขายส่งโรงเชือดแหละนะเราคิดว่าอย่างในลักษณะแบบนั้น แต่เราก็ต้องคงจะต้องไปถามคนเลี้ยงดูว่าเขาเลี้ยงแบบไหนอย่างไร พอเราเดินเข้ามาก็ยืนชะเง้อแล้วคงแปลกใจนะว่า ใครยังไงเพราะว่าเราไม่คุ้นเคยคงจะผิดกลิ่นด้วยนะพวกสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะแม้ว่าสัตว์ป่าสัตว์บ้านถ้าเห็นคนแปลกหรือว่ากลิ่นผิดปกติเนี่ยมันก็จะยืนชะเง้อไม่ว่าเป็น หมาหรือก็ตามเป็นวัวเป็นควายเนี่ยทั้งนั้นหมดแล้วนะ เมื่อเขายืนมองชะเง้อแล้วก็พอ มั่นใจว่าไม่มีอะไรที่ผิดปกติก็จะก้มหน้าก้มตากินกันต่อไป หลากหลายสีสันก็ดูแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสีสันนะอยู่ในท้องทุ่ง หญ้าก็ ยังเขียวอยู่ นะสัตว์พวกเคี้ยวเอื้องทั้งหลายนี่ก็คือกินได้ทั้งหญ้าแห้งหญ้าสดแหละนะ ก็ตามธรรมชาติของสัตว์แต่ละประเภทไปพวกสัตว์เท้ากีบพวกนี้ก็กินพวกหญ้าเป็นหลัก ราคาของวัวในปัจจุบันเนี่ย นะก็คงจะแพงขึ้นอยู่ตามสภาพเศรษฐกิจของ โลกปัจจุบันที่เปลี่ยนไปนะการเลี้ยงในท้องทุ่งอะไรต่างๆนี้ก็จะยากขึ้นด้วยวิถีชีวิตของผู้คนสมัยใหม่ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงไป นะก็จะไม่สามารถที่จะเข้าไปในที่ไร่ที่นาของใครได้ง่ายๆเหมือนกับ สมัยโบราณเมื่อก่อนเนี่ยการเป็นอยู่ก็จะง่ายถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ในรูปแบบของทุกวันนี้ก็จะเปลี่ยนไปอยู่พอสมควร มีวัวเป็นฝูงเป็นร้อยอย่างนี้ก็ ค่อนข้างจะลำบากอยู่เหมือนกันแหละ ในช่วงหน้าฝน ฤดูทำไร่ทำนาหรือการเก็บเกี่ยวต่างๆก็คงจะยากพอสมควร
ใคร
ก็คือตัวเล็กๆเนี่ยเป็นถ้าเป็นตัวผู้ ก็จะเอาไปทำเป็นวัวลานแล้วก็วิ่งการงานในงานประเพณี
ครับครับ ครับครับใช่ครับ
ที่จะบอกว่างานประเพณีของชาวเพชรบุรีเป็นประเพณีดั้งเดิมของโบราณเราเนี่ย
อ่า ใช่ครับ
ว่าเป็นวัวลานก็คือไอ้พวกลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยนะ
ครับ
ไปต้องเป็นวัวไทยพันธุ์ไทยแท้ๆอืม
ครับพันธุ์ไทย แต่ว่ามันต้องให้ย้ายเท่านี้นะ มันดูแล้วมันก็แล้วเราพันโป้วัวนั่นแหละเราไป
ตัวดำๆนู่นนะพ่อพันธุ์
ครับ ครับ
ทั้งหมดเนี่ย100 กว่าตัวนี้มีพ่อพันธุ์อยู่กี่ตัว
ผมมีอยู่สองตัวแต่อยู่บ้านหนึ่งตัวแล้วก็ปล่อยไว้นี่หนึ่งตัว
ตัวนั้นดำนู่นหนึ่งตัว
ครับ
ให้มันทับกันเอง
ครับ
แล้วออกมาเลี้ยงตรงนี้เนี่ยเรา เรื่องทุ่งหญ้าเรามีปัญหาอะไรไหม
มันก็จะมีปัญหาตอนหน้าแรงครับตอนเนี้ยมันก็จะมีอะไรกินไหม
อืมเราใช้อะไรทดแทนครับ
ก็ฟางมั่งแล้วก็เก็บยอดอ้อยมั่งครับ
ยอดอ้อย
ครับ ก็ตอนนี้เขาปลูกอ้อยเยอะไง
แล้วก็เก็บยอดอ้อยไว้เอาไว้ให้
ครับ ครับ ก็ช่วยฟางมั่งอะไรมั่ง
อ๋อตัวผู้เอาไปทำวัวลานแล้วส่วนตัวเมีย
ตัวเมียก็เก็บไว้ให้มัน
แพร่
ลูกแบบนี้นะครับ
อืม
ตัวในถ้าใครชอบก็ขายมั่งอะไรมั่ง
ราคาอย่างเนี้ยที่3-4 ตัว5 ตัวอยู่ข้างหน้าเนี้ยราคาตกประมาณเท่าไหร่ต่อตัวเนี่ย
ผมขายอยู่ประมาณหมื่นพัน
ตรงนี้นะ
ครับ
วัวผู้หรือวัวเมียนี่จะแพงกว่ากัน
ตัวผู้ต้องแพงฟ้าครับ
ของเพชรบุรีนี่นะตกเท่าไหร่ตัวผู้ประมาณถ้าขนาดนี้
ก็มันอยู่ที่แล้วแต่ฟูงครับวัวไทยๆมันอยู่ที่เราด้วยอะ เราวิ่งดีครับมันอยู่ที่เราด้วยเราซื้อตามเราถ้าเราดีมีพี่วิ่งดีอะไรดีก็แพงหน่อย
ก็แสดงว่าที่ฟาร์มนี้ก็คือมีซ้อมด้วยเหรอ
ครับก็มีออกไปวิ่งมั่งอะไรมั่งก็
นี่คือลักษณะของวัวไทยที่เลี้ยงกัน
ครับ
ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะ